สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tech by True Digital Podcast Unleash Possibilities Together
วันนี้เสนอตอนพิเศษ สรุป 4 Bites จากรายการ Tech-a-Bite หลังโควิดมีอะไรติดตัวดี Post Covid Skill สำหรับคนทำงาน Tech by True Digital ตอนนี้เป็นตอนพิเศษอีกครั้งนะคะ ที่เรานำสรุปประเด็นสำคัญจากรายการ Tech-a-Bite เทคนิดๆขนาดพอดีคำจาก True Digital Group ที่จะนำคุณอัปเดตเทรนด์นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่น่าสนใจ ที่จะมาปลดล็อกทุกความเป็นไปได้ให้กับโลกใบนี้มาฝากกันค่ะ โดยรายการ Tech-a-Bite เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมา ในหัวข้อหลังโควิดมีอะไรติดตัวดี Post Covid Skill สำหรับคนทำงาน กับคุณโรเจอร์ ฐนโรจน์ อมรากุลเศรษฐ์ Head of Market Solutions จาก True Digital Academy ที่ได้มาแบ่งปันมุมมองเกี่ยวกับทักษะที่กำลังเป็นที่ต้องการในโลกยุคหลังโควิด แนวทางที่เปลี่ยนไปขององค์กร และวิธีการรับมือช่องว่างทางทักษะที่กำลังเกิดขึ้น โดยสรุปออกมาเป็น 4 Bites ขนาดพอดีคำได้ดังนี้ค่ะ ไบต์ที่ 1 ดิจิทัล ไม่เท่ากับแค่ coding ทักษะดิจิทัลอาจหมายถึงการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ร่นระยะเวลา และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในทักษะที่มีอยู่แล้ว ปัจจุบันเราจะเห็นว่าตำแหน่งงานในหน่วยงานต่างๆ มักมีตำแหน่งงานพิเศษที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เช่น UX Designer ในแผนกกฎหมาย หรือ Data Analyst ในแผนกบัญชี เวลาตำแหน่งงานเปลี่ยนแปลงไป ทักษะที่ต้องการจึงเปลี่ยนไปด้วย โดยปัจจุบันแทบทุกตำแหน่งงานในแทบทุกองค์กรต้องการทักษะดิจิทัลมากขึ้น โดยเรื่องของทักษะดิจิทัลไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือ coding แต่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแพลตฟอร์ม รูปแบบหรือสิ่งแวดล้อม เช่นลักษณะการเก็บข้อมูลที่เปลี่ยนจากอนาล็อกสู่ดิจิทัล ยกตัวอย่างเช่น ตำแหน่งงาน UX Designer หรือ User Experience Designer ที่ไม่ได้เพียงเกี่ยวข้องกับการ coding แต่เป็นการใช้ความรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้งานเพื่อออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้งานให้ดียิ่งขึ้น โดยอาจใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีต่างๆ เป็นตัวช่วยให้สามารถทำงานได้เร็วขึ้น ประหยัดเวลา และลดต้นทุน คำว่าทักษะดิจิทัลจึงสามารถหมายความรวมไปถึงการใช้ทักษะดั้งเดิมที่หลายๆ คนมีอยู่แล้ว และนำเครื่องมือหรือเทคโนโลยีต่างๆ มาช่วยร่นระยะเวลา และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานอีกด้วย ใบที่ 2 องค์กรฝูงเป็ดจะมีมากขึ้น โจทย์การทำงานที่เปลี่ยนไว ต้องอาศัยคนทำงานที่เข้าใจการเปลี่ยนแปลง จากเดิมความคาดหวังของหลาย ๆ องค์กรอาจเน้นมองหาคนที่พร้อมทำงานแบบสำเร็จรูป และตรงตามสายงาน แต่ในปัจจุบันการทำงานได้หลากหลายกลับมาเป็นที่ต้องการมากขึ้น เนื่องจากโจทย์ในการทำงานมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ความยืดหยุ่นและความคล่องตัวต่อการเปลี่ยนแปลงจึงกลายเป็นคุณสมบัติสำคัญ องค์กรที่ขับเคลื่อนได้เร็วจึงมักประกอบด้วยฝูงเป็ดที่ไม่ยึดติดกับตำแหน่งงาน แต่มีทักษะที่พร้อมทำงานได้หลากหลาย ใบที่ 3 ก้าวทันไม่ทิ้งใคร ด้วย Switching Hat หรือ Reverse Mentoring ให้คนรุ่นใหม่ที่มีทักษะดิจิทัล ช่วยเพิ่มการมองรอบด้านและบริบททางดิจิทัลในการทำงาน และการตัดสินใจในระดับองค์กร ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดที่ผ่านมา หลาย ๆ องค์กรอาจไม่พร้อมที่จะลงทุนในการพัฒนาทักษะดังกล่าวภายในองค์กร เนื่องจากความจำเป็นในการดำรงธุรกิจ แต่ในขณะเดียวกันทาง True Digital Academy และอีกหลาย ๆ องค์กรกลับมองว่าช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุด ที่จะลงทุนและให้ความสนใจเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะในด้านนี้ โดยผู้บริหารระดับสูงและผู้วางกลยุทธ์องค์กร เป็นปัจจัยสำคัญในการเปลี่ยนแปลง กระนั้นในองค์กรที่มีผู้บริหารระดับสูงอยู่ในช่วงยุคหรือวัยที่ต่างกับพนักงาน อาจทำให้เกิดช่องว่างในการปรับตัว การรับรู้หรือเรียนรู้สิ่งต่างๆ จึงมีสิ่งที่เรียกว่า Switching Hat หรือ Reverse Mentoring ที่ให้คนรุ่นใหม่มาช่วยสอน หรือแนะนำผู้ที่มีระดับการรับรู้ดิจิทัลน้อยกว่า เพื่อสร้างบริบทความรู้ด้านดิจิทัลให้กับผู้บริหารและผู้วางนโยบาย ในขณะเดียวกันด้วยสถานการณ์ปัจจุบันทำให้คนรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่โลกของการทำงาน มีโอกาสที่น้อยลงในการพัฒนาทักษะบางด้าน เช่นทักษะการสร้างความสัมพันธ์หรือปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคล หรือ interpersonal skill ทำให้คนรุ่นใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำงานอาจต้องการการแนะนำทักษะดังกล่าว ที่พบได้ในคนรุ่นก่อนมากขึ้นด้วยเช่นกัน ใบที่ 4 T-shaped Skill รู้ลึก รู้กว้าง เพิ่มความรู้ลึกให้เป็ด เพิ่มความรู้กว้างให้ผู้เชี่ยวชาญ T-shaped Skill คือลักษณะทักษะของบุคคลที่มีความรู้ทั้งในทางลึกในสายงานเฉพาะ และทางกว้างในสายงานอื่น ๆ โดยทางลึกมักขึ้นอยู่กับปัจจัยด้านประสบการณ์ ทั้งนี้ด้วยโลกทัศน์ที่เปลี่ยนไปทำให้บางสายงานที่มีงานที่ต้องทำซ้ำอาจถูกแทนที่ด้วยเครื่องมือต่างๆ แต่ประสบการณ์ทางลึกในสายงานดังกล่าวที่บุคคลมี จะเป็นคุณค่าสำคัญที่ขาดไม่ได้ และถูกเปลี่ยนไปเป็นทักษะความเข้าใจที่สามารถพัฒนา และออกแบบกระบวนการดังกล่าวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน สามารถติดตามสรุปประเด็นสำคัญจากรายการ Tech-a-Bite ในครั้งต่อๆไปได้ที่นี่ Tech by True Digital ค่ะ
พบกับ Tech by True Digital Podcast Unleash Possibilities Together ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ